บ บ ที่ สาม นามีงู
ไม่ใช่ค่ะรอเรือพูดยังไง
ช่วย
เอาใหม่ค่ะ
นามีรูงู นามีรูปู มานิพาโต โต โต มาฮา อา มานิพาโต มามามานา มานิพาโต ฮาปู มานิพาโตตูปู โต โพ โน ปอ มอ อ ฮอ นา อะกา ตา ปา อา วา กา ลา
รารอเรือพูดให้ชัด
รา
เก่งลูกเก่งอ่ะ
รา
ต่อลูกค่ะต่อค่ะลูก
รา ดี ตี มี ปี วิ วี รี ตูรูปูฮู งู โอเค ตาม ตา โตตาโต มอโฮ อัม ปู นา กา ก
ไม่เขียนลูกเดี๋ยวมันสกปรก
ี มานา ต
ไม่เขียนไม่ขีดลูก
ี
เอาต่อไปเลยค่ะตัวนี้ค่ะ
อี อีกา อีกา อารี มี โนโฮ
ไม่ใช่มีมอม้าค่ะมี
มี มีโมโฮ โตตาติดี มีงูนา
ไม่ใช่ค่ะ
มา พา มา มานา อาตูปู อา หา ปูนา อา ปู นา มี ตา มีกา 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 มา นา มีหู มามี ตา
เก่งมากลูก